พูดถึงรางวัลสติกเกอร์ของเราเองที่ได้ในวันนี้
ค่ะก็ได้เป็นรางวัลแบบเป็น Best Solo Artist ค่ะ เป็นสติกเกอร์เลยค่ะ ก็ ดีใจมากๆค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนชอบสติกเกอร์เราขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่อิงทำเองก็เหมือนแบบ เอ๊ะแบบจะมีคนโหลดใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ปรากฏว่าก็ได้รางวัลก็ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะ
ออกแบบเองอะไรด้วย
อันไหนที่คนใช้เยอะสุด
ใช่ค่ะก็จะมีแบบท่าเธออะไรที่เป็นท่าของเราแบบท่าแบบแก้มส้มท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ ก็เด๋อๆตามสไตล์อิงเลยค่ะ
มีท่าดีใจด้วยนะมีท่าดีใจ
ใช่ถ้าเยอะนะก็มี
เอาเหรอ
ก็จะเป็นแบบว่าแบบดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเพลงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
หนุ่มๆละมั้งโหลดเยอะ
หนุ่มๆ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะจริงๆมันปลื้มใจยังไงไหมแบบเราทำแล้วแบบคนใช้เยอะขนาดนี้
อ่ะแต่
ค่ะก็ปลื้มใจมากๆค่ะ เพราะว่า จริงๆเวลาเราจะโหลดสติกเกอร์เนาะเราก็จะโหลดตามความชอบของตัวเองอย่างตัวเราเองเงี้ยเราก็จะแบบดาวน์โหลดแบบยายที่เราอยากใช้อะไรก็ไม่คิดว่าจะมีคนอยากใช้ที่เป็นหน้าเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะถามเรื่องพี่อเล็กค่ะ
อเล็กหน่อยให้รูป
โอ
ค่ะ
สองรูปเป็นประเด็นใหญ่โตอะไรขนาดนี้
เป็นประเด็นใหญ่โตเลยค่ะ
หนูก็งงเหมือนกันค่ะแล้วก็พี่อเล็กก็งงเหมือนกันค่ะก็ตอนนั้นเราไปถ่ายรายการกันค่ะชื่อรายการว่ากอดป่ากอดทะเลก็เป็นแคมเปญของพี่อเล็กค่ะแล้วก็พี่อเล็กเนี่ยลงรูปจริงๆไม่ได้ลงแค่อิงทุกๆเทปเนี่ยเขาลง ห้วยไร่ พี่เกดแล้วก็มีน้องก้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลงทุกๆเทปแต่ว่าปรากฏว่าหวยมาออกที่เราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคนกดโกรธพี่อเล็กประมาณ 3-4 พันค่ะ
งงไหมเพราะแบบโดนจับคู่กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกงงมากๆค่ะแต่ว่าพอมานั่งคิดถึงเหตุผลว่าจริงๆมันก็ หลายๆคนอาจจะแบบรู้ว่าอิงโสดแล้วก็ พี่อเล็กเนี้ยก็อาจจะแบบหลายๆคนไม่รู้ว่าพี่อเล็กมีแฟนใช่ก็เลยแบบทำให้เอ้ยทำไมอยู่ๆโคจรไปเจอกันแล้วก็ลงรูปเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนลงคือเราไม่เคยมีกระแสแบบคู่จิ้นหรือว่าจะแบบ อะไรอยู่แล้วอะลงกับพี่เป๊กซิลลงกับใครก็คือทุกคนไม่มีใครเคยจิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแปลกดีค่ะแล้วก็ต่อไปนี้ถ้าทำอาจจะต้องคิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครจำ
ลงภาพกับหนุ่มๆก็ต้องระวังเนาะ
อะไรนะคะ
ได้คุยเรื่องข่าวกับอเล็กไหมคะ
อ๋อ ค่ะก็ได้คุยค่ะก็พี่อเล็กเนี่ย มาบอกว่าเห็นหรือยังตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ อ๋อเห็นแล้วแต่ว่าก็ไม่กล้าไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่เขาเหมือนกันเพราะว่าก็กลัวว่าแบบพี่ไหมพี่อเล็กก็ถามว่าแบบอิงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอิงโอเคเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันขำๆมากกว่า
จริงๆหลายคนก็เชียร์เหมือนกันนะเรารู้สึกไงบ้างที่หลายคนเชียร์
หลายคนเชียร์ค่ะใช่แล้วก็จิ้นแบบลงเรือกันอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอิงก็บอกว่าแบบ
พายเรือออกทะเลไปแล้ว
ใช่อิงก็บอกว่าก็จริงๆก็ขอบคุณคนที่เชียร์เพราะว่าจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนหวังดีแล้วก็อยากให้เราเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อเล็กเขาก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีคนชอบเยอะแฟนคลับชอบเยอะแล้วก็ภาพลักษณ์เขาเป็นคนที่แบบ รักป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหลายๆคนก็แบบเถียงไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบต้องให้ในพานจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบหลายๆคนก็แบบคุยกันก็ตลกดีค่ะ
แต่หมดสิทธิ์
กลัวตัวจริงเขาจะแบบ อันนี้ไหมคะเข้าใจผิดไหมคะ
เข้าใจผิด
หมายถึงแฟนพี่อเล็กใช่ไหมคะ
แฟนพี่เล็ก
ก็อิงก็แอบฝากไปขอโทษเหมือนกันค่ะว่าขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะไรพี่บอกโอ้ยชิลมากอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าดราม่าน้องอิงอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าหมดสิทธิ์แฟนคลับลุ้นไม่ขึ้น
ก็ไม่ขึ้นค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วเนาะแบบอิงก็แบบก็เป็นพี่ที่น่ารักค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาก็ดูแบบชิลๆจริงๆเหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หนุ่มๆหลายคนก็มีการทวงอิ้งค์คืนจากอเล็กเหมือนกัน
ทวงคืนอิงทวงคืนอิง
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ใช่พอหลังจากเริ่มมีกระแสออกมาว่าเอ้ยไม่จริงนะทุกคนก็แบบโอเคให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีค่ะ
<chuckles> อะฮะ
ต้องทวงคืนไหมคะอิ้งค์วรันธรเนี่ย
ต้องทวงอิงคืนไหมอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ยังไม่ต้องค่ะยังไม่ต้อง ก็หลายๆคนแบบจะประท้วงจะอะไรอย่างงี้ก็แบบใจเย็นๆค่ะยังค่ะ
กลัวจะลำบากไหมครับว่าอนาคตเราจะมีหวานใจจริงๆแล้วคนต้องมาประท้วงเราอีกว่าอยากให้โสดเหมือนเดิม
เออมีแฟนยาก หนุ่มๆไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
ทวงคืน
ก็แอบคิดเหมือนกันแต่ว่าอิงเชื่อว่าแบบ เราก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าแบบมันก็จะมีเวลาที่เหมาะสมของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราไม่ได้รีบแต่ว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องแบบมีแฟนอะไรเงี้ยอิงเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจค่ะใช่ไหมคะ
อันนี้แอบอ้อนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ใช่ไหมคะเข้าใจเนาะ
เออจริงๆแอบแบบกังวลผมไหมพอมันมีกระแสอย่างเงี้ยแบบเอ้ยแล้วในอนาคตมันจะยากไหมถ้าจะคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่กังวลนะคะอิงก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละจริงๆก็แบบเป็นคนปกติธรรมดาคนนึงแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แสดงออกว่าตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบคุยกับใครหรือเป็นเพื่อนกับใครก็คือเฮฮาตามคนปกติเลยก็ถ้าเกิดวันนึงแบบมีแฟนก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าตอนนี้โสด
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
สุขภาพอิงเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
อะไรนะ
สุขภาพตอนนี้
สุขภาพโอเคค่ะสุขภาพตอนนี้ก็ปกติแล้วหายเรียบร้อยค่ะ
ทำงานได้เหมือนเดิม
ทำงานได้เหมือนเดิมลุยงานเต็มที่ค่ะ
ต้องระวังอะไรอีกหน่อยไหม
ช่วงนี้ยังค่ะก็อาจจะ check up เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องอื่นก็ปกติมากๆก็ แข็งแรงค่ะทานวิตามินซีบ่อยๆ
โอเค